ครับข่าวแรกก็ถือว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยเรานะครับ เพราะว่าครองแชมป์อันดับหนึ่งในการส่งออกสินค้าเกษตรในอาเซียนนะครับ แล้วก็เป็นอันดับ 7 ของโลกนะครับ ที่รัฐบาลได้มีการหนุนการใช้นวัตกรรมเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนายชัยวัชรงค์ก็ได้มีการเปิดเผยถึงที่นายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจในการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อยกระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับ ผ่านการทำข้อตกลงการค้าเสรีหรือที่เรียกว่า FTA นะครับ เพื่อดึงดูดการค้าการลงทุนจากต่างประเทศนะครับผลักดันให้เกิดการขยายตัวในเรื่องของตลาดสินค้าเกษตรไทยในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ทำให้ปัจจุบันนี้ไทยมีการส่งออกสินค้าเกษตรเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน แล้วก็เป็นอันดับ 7 ของโลกนะครับ โดยการส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปเป็นอันดับ 3 ของอาเซียนนะครับ แล้วก็อันดับ 11 ของโลกในปี 2566 ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ มาดูข้อมูลจากทางกระทรวงพาณิชย์กันบ้างค่ะ ได้มีการเปิดเผยถึงในเรื่องของสถานการณ์การส่งออกกลุ่มสินค้าเกษตร แล้วก็เกษตรแปรรูปของไทยเราเนี่ยไปยังกลุ่มประเทศคู่ค้า FTA นะคะ ที่เป็นช่องส่งที่เป็นตลาดส่งออกของไทยที่มีศักยภาพ ซึ่งก็พบว่ามีการขยายตัวได้ดีเลยในปี 2566 ค่ะ โดยการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศกลุ่มคู่ค้าขยายตัวถึง 4%นะคะ มีมูลค่าประมาณ 19,563 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 73%ของการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งหมด ส่วนของการส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปไปยังประเทศกลุ่มคู่ค้าเนี่ยก็มีมูลค่าประมาณ 15,074 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็ขยายตัวอยู่ที่ 2%นะคะของการส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปทั้งหมด ซึ่งตลาดคู่ค้า FTA เนี่ยที่การส่งออกขยายตัวทางการค้าสูงขึ้นก็จะมีจีนนะคะ ซึ่งก็ขยายตัว 11%คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 42%ของการส่งออกสินค้าเกษตร แล้วก็เกษตรแปรรูปของไทย ตามมาด้วยตลาดอาเซียนที่ขยายตัวอยู่ที่ประมาณ 5%ค่ะ
ครับสำหรับสินค้าเกษตรและก็สินค้าเกษตรแปรรูปที่มีการส่งออกมากที่สุดก็คือข้าวนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
มีการขยายตัวมากถึง 92%ในตลาดอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียนะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของกาแฟนะครับที่มีการขยายตัวถึง 43%ในตลาดกัมพูชา ญี่ปุ่น แล้วก็จีนนะครับ ส่วนตลาดผลไม้สด แล้วก็แช่แข็งนะครับ แล้วก็มีผลไม้แห้งด้วยก็ขยายตัวอยู่ที่ 23%ในตลาดของจีน มาเลเซีย แล้วก็เวียดนามนะครับ โดยตอนนี้รัฐบาลอยู่ระหว่างการกำหนดแผนการทำงาน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วก็รายได้ให้เกษตรกรนะครับ โดยมีการพูดคุยหารือกับผู้เชี่ยวชาญในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ภายใต้นโยบายการตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ให้เกษตรกร 3 เท่าเลยนะครับในส่วนนี้
ค่ะ ก็เป็นในเรื่องของการส่งออกสินค้าของไทยเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ